ราชันอมตะแห่งเป่ยซานตอนที่ 349 เนื่องด้วยนะครับ ราชันอมตะแห่งเป่ยซานนี้จะ มีลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างจะแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ผมก็เลยลองหันมาทำเป็นสปอยดูนะครับว่ามันจะได้ไม่เสี่ยงต่อการบินของช่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าเสียงหายยังไงก็อย่าโกรธกันนะครับ เพราะว่าใช้เสียงในการตะโกนคุยตอนทำงานค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยมีเสียงแหบมั่งในตอนที่มาพากย์ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ไปรับชมกันเลย เปิดฉากมาเล่งซิงเรียกดาบสายฟ้าสวรรค์ขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับใช้วรยุทธ์อัญเชิญดวงจิตของปรมาจารย์ดาบขึ้นมา ซึ่งการอัญเชิญครั้งนี้จะสามารถคงรูปอยู่ได้ 15 นาที และไม่เพียงเท่านั้นเล่งซิงก็ยังได้ทำการ อัญเชิญม้าทมิฬออกมาด้วย และเล่งซิงก็ได้พุ่งเข้าไปจู่โจมเฉินเปยซาน แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับเฉินเปยซานแต่อย่างใด แต่กลับทำให้การโจมตีนั้นทำให้เล่งซิงถึงกับกระเด็นออกมา พร้อมกับมีการกระอักเลือดออกมาในตัว ตัดฉากมาที่เจ้าหลิงที่อ้างตัวว่าภักดีต่อเฉินฟานนั้น ก็ถึงกับรีบหนีออกมาทันทีด้วยความกลัวตาย พร้อมกับพูดว่า ปรมาจารย์เฉินนั้นพลังของเขามากเกินที่จะรับได้ คุณป้าที่เป็นสำนักหิมะก็ได้ตะโกนขึ้นมาให้ทุกคนรีบหนีทันทีเมื่อได้พบพลังที่น่ากลัวของเฉินเปยซาน เฉินเปยซานได้พูดขึ้นมาว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะหนีออกจากฉัน พร้อมกับพุ่งเข้าไปฟันกลางหลังของคุณป้าหิมะนั่นทันที แม่สาวหิมะนั้นถึงกับร้องเสียงหลงขึ้นมาทันที หลังจากนั้นทุกปรมาจารย์ได้ช่วยกันร่วมมือโจมตีใส่เฉินเปยซานอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าพลังเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายใดๆกับเฉินเปยซานได้ และเจ้าม้าทมิฬนิลมังกรที่อัญเชิญมานั้น ก็เริ่มจู่โจมเฉินเปยซานอีกครั้งจากทางด้านหลัง แต่ด้วยวรยุทธ์ดูดซับป้องกันไว้ เล่งซิงเห็นดังนั้น จึงตะโกนสั่งเจ้าม้าทมิฬนิลมังกรออกไปว่า ไม่ดีแล้วให้มันถอยออกมาก่อน แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เจ้าม้าทมิฬนิลมังกรนั้นก็ได้เปิดฉากจู่โจมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเล่งซิงเห็นม้าทมิฬนิลมังกรนั้นเปิดก็พูดว่า เอาเปิดก็เปิดสิวะ จะรออะไร ลุมตื้อมันสิ หลังจากนั้นเจ้านิกายต่างๆ พากันลุมโจมตีเฉินเปยซานทันที แต่เฉินเปยซานก็ไม่ได้สะทกสะท้านแต่อย่างไร แม่นางหิมะขาวก็พูดขึ้นมาว่า เฉินฟานถ้านายทำตามที่เล่งซิงบอกตั้งแต่แรก ก็คงจะไม่เป็นอะไรไปแล้วแท้ๆ จะว่าไปแม่นางหิมะขาวนี่ไม่เคยมั่นใจในหลัวในอนาคตของตัวเองเสียเลยนะครับ ในขณะนั้น เย่ชิงฉางก็เตรียมที่จะพุ่งตัวเข้าไปช่วยปรมาจารย์เฉินทันที แต่ก็ดันถูกไอ้จ๋อเข้ามาห้ามไว้ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า หยุดเถอะน่า ถึงปรมาจารย์เฉินจะเก่งโคตรยังไง แต่เขาก็แยกไม่ได้หรอกว่าอะไรควรสู้หรืออะไรควรถอย นายอย่าไปยุ่งดีกว่า สุดท้ายก็มีแค่ความตายที่รออยู่ จะว่าไปไอ้จ๋อเวทนี่มันนกสองหัวจริงๆนะครับ ตอนแรกว่าภักดี ตอนหลังนี่จะมากลับกอกอีกแล้ว หลังจากนั้นวรยุทธ์ต่างๆ ก็เริ่มระเบิดขึ้นทันทีที่เฉินเป่ยซาน และมีเสียงพูดว่า แม้แต่พระเจ้ายังไม่สามารถรอดพ้นมันไปได้ ไม่ต้องพูดถึงมนุษย์เลย พวกนายคิดยังไงกันล่ะ คิดว่าเฉินเป่ยซานจะรอดไหม มีเสียงพูดแทรกขึ้นมา รอเดี๋ยวสิ ดูนั่นทุกคน และแล้วก็มีร่างของปลาสวรรค์ฟิชโช ไม่ใช่ ปลาสวรรค์คุณเพง ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างตกใจทันทีที่เฉินเป่ยซานได้รอดขึ้นมาได้ เฉินเป่ยซานได้พูดขึ้นมาว่า พวกแกคงไม่รู้สินะ ว่าฉันน่ะเก่งแค่ไหน หลังจากพูดจบ เจ้าสำนักทุกคนก็เริ่มโจมตีอีกครั้ง เฉินเป่ยซานก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูทีละตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด พร้อมกับซากศพที่เกลื่อนกลาดทันที และได้พุ่งเข้าหาหลวงพี่จีนคนหนึ่งทันที พร้อมกับซากศพที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งศพทันที สรุปจะพูดทันทีทำไมเยอะนัก เหตุการณ์นี้จึงทำให้เล่งซิงเตรียมตัวที่จะเข้าปะทะกับเฉินเป่ยซานอีกครั้ง และแล้วก็ตัดจบที่เล่งซิงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรอต่อไปอีก1 เดือน บาย